อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่รักครับ กี่มากน้อยนะครับที่มนุษย์ของเราได้ทำบาป เท่าไหร่กันที่วันๆของเราชีวิตเราได้ดำเนินไปด้วยกับการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่เป็นบาปเล็กและที่เป็นบาปใหญ่ ทั้งที่เป็นบาปที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ นะครับ มนุษย์ทุกคนถ้าได้ชื่อว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เป็นลูกหลานของนบีอาดัม มนุษย์ทุกคนย่อมมีความผิดครับ แต่ ผู้ที่มีความผิดที่ดีนั้นคือผู้ที่มีความผิด และรู้ที่จะสำนึกตนรู้สึก คิดได้ที่จะ สำนึกที่จะตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ มีชายคนหนึ่งครับ เดินทางออกไปในทะเลทรายอันร้อนระอุ ในทะเลทรายนั้น ที่ไม่มีน้ำ ไม่มีพืช ไม่มีต้นไม้ ชายคนนั้น ได้พักอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง นะครับเพื่อพักผ่อน หลังจากที่เขาได้พักผ่อนในระยะเวลาหนึ่ง นะครับ เขาตื่นขึ้นมาเขาได้สูญเสีย พาหนะของเขาไป นั่นก็คืออูฐของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนมัน อาหาร เครื่องดื่ม และปัจจัยทุกๆปัจจัยที่เขาจะดำเนินชีวิตด้วยกับมันเขาได้สูญเสียมันไปแล้วนะครับมันอยู่บนพาหนะของเขาอันนั้น เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั้นด้วยกับความสิ้นหวัง ท้อแท้กับชีวิตนี้หมดแล้วครับชีวิตนี้ นะครับจนกระทั่งเขาได้เผลอหลับไป หลังจากได้ระยะเวลาครู่หนึ่งชั่วครู่หนึ่งเขาตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเขานั้นเห็นอูฐของเขา พาหนะของเขาพาหนะนั้นแหละครับ กลับมาหาเขาณที่เดิม เขาพูดด้วยกับความดีใจ นะครับ ด้วยกับการเห็น สิ่งที่เขาสูญเสียไปแล้วชีวิตที่เขาได้สิ้นหวังมันไปแล้วเห็นมันกลับมา เขาถึงกับพูดด้วยกับความที่ดีใจอย่างยิ่งว่า โอ้อัลลอฮ์ พระองค์คือบ่าวของฉันฉันคือพระเจ้าของพระองค์ นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ในหะดีษนี้ว่าอัลลอฮุอัฟเราะฮุบิตอบะติอับดิฮิ มินอะฮัดิกุมซะกะตะอะลาบะอีริฮิวะกัดอัฎลละฮูฟีอัรฎิฟะลาตินนะครับ ใจความว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งเสียมากกว่าชายคนหนึ่งที่เขานั้น เดินทางไปในทะเลทรายหลังจากที่เขาได้เดินทางไปในทะเลทรายเขาพักในทะเลทรายนั้น และเขาได้สูญเสียอูฐของเขาได้สูญเสียพาหนะของเขาที่มีอาหารมีสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากช่วงเวลาชั่วครู่หนึ่งเขาได้เจอมัน เขาพูดด้วยกับความดีใจว่าอัลลอฮุมมะอินนี อัลลอฮุมมะอันตะร็อบอันตะอับดีวะอานะร็อบบุก อัลลอฮุมมะ อันตะอับดีวะอานะร็อบบุก โอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลของฉันพระองค์คือบ่าวของฉัน และฉันคือพระเจ้าของพระองค์ เขาพูดผิดด้วยกับความดีใจของเขา ด้วยกับความดีใจของเขาที่ได้เจออูฐอีกเป็นครั้งที่สองอัลลอฮ์มีความดีใจมากกว่าบ่าวคนนั้นซะอีกครับที่เขาได้ดีใจ ตอนในช่วงนั้น นะครับ พี่น้องที่รักครับ มนุษย์ทุกคนย่อมมีบาป มนุษย์ทุกคนนะครับหนีไม่พ้นที่จะต้องทำบาป และ มนุษย์ ที่ทำบาปนะครับที่ดีที่สุดคือคนที่สำนึกในบาปของตัวเองและหันกลับมาทำความดี พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ บางทีนะครับบางทีเราอาจจะนึกไปว่า ฉันเนี่ยทำบาปเยอะซะเหลือเกิน ฉันจะตอบัตตัวยังไง ฉันจะหวนกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไง ฉันจะกลับตัวยังไงฉันจะเริ่มทำความดียังไง นะครับ ด้วยกับความคิดอันนี้แหละเขาไม่กล้าที่จะทำความดีไม่กล้าที่จะเริ่มเตาบัตตัวไม่กล้าที่จะนับหนึ่งใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาใหม่ แต่หาใช่เช่นนั้นไม่ครับ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ บอกไว้ในอายะห์อัลกุรอานว่า กุลยาอิบาดีกุลยาอิบาดีอัลลซีนอัศรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมินเราะห์มะติลลาฮ์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะห์กุรอานบทนี้ว่า มีใจความว่า จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดนบีอัลลอฮ์สั่งให้นบีกล่าวแก่อุมมะห์ของท่านกล่าวว่าอะไรครับ จงกล่าวแก่บ่าวของฉันบ่าวของฉันพวกไหนครับพวกที่เขาละเมิดต่อชีวิตของเขาพวกที่เขาได้ทำให้ชีวิตของเขานั้นสูญสิ้นไปแล้ว บอกกับบ่าวของฉันพวกนั้นครับ บอกว่าอะไรลาตักนะตุมินเราะห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะ อินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นย้ำนะครับอัลลอฮ์นั้น อภัยโทษบาปให้ทั้งหมดครับ อัลลอฮ์บอกกับใครครับบอกกับคนที่ละเมิดชีวิตของพวกเขาบอกกับคนที่เขานั้นได้ทำให้ชีวิตของเขาสูญเปล่า บอกกับคนพวกนั้นครับ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกแก่คนดีอัลลอฮ์ไม่ได้บอกกับคนที่ซอลิฮะคนที่สุลฮะคนที่เป็นซอลิฮีนคนที่เป็นคนดีประกอบคุณงามความดีบอกให้เขาตะบัดตัวเปล่าเลยครับ อัลลอฮ์บอกกับคนที่พวกเขานั้นทำบาป อยู่ชีวิตของเขาสารวนอยู่กับการทำบาป บอกให้พวกเขานั้นหวนกลับคืนมาสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอะญะมีอะทั้งหมดครับ อัลลอฮ์บอกทั้งหมดอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงพระองค์คือผู้ที่เมตตาและกรุณายิ่ง พี่น้องครับ พวกเราบางทีอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะอภัยโทษบาปให้เรามากแค่ไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอภัยโทษบาปให้เราจริงหรือเราบางทีอาจจะไม่รู้สึกครับ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้เล่าเรื่อง ในหะดีษบทหนึ่งของท่านนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้กล่าวว่า เป็น สายรายงานที่ซอฮีฮ์นะครับ ท่านได้กล่าวว่า ในยุคก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ย ก่อนหน้าใครซอฮาบะห์ก่อนหน้าพวกเจ้านี้มีคนคนหนึ่งนะครับที่เขาฆ่าคนไปแล้ว99คน หลังจากที่เขาฆ่าคนไปได้99คนเขาสำนึกผิด เขาอยากที่จะทำความดีครับ เขาสำนึกผิดแล้วว่าตอนนี้ฉันได้ฆ่าคนไปเยอะแล้ว99คนมันเป็นความชั่วความผิดที่ฉันได้ทำมา ยิ่งใหญ่เหลือเกินในชีวิตของฉันฉันต้องการละเลิกจากการกระทำพวกนี้ไปหากับคนนักแสวงบุญคนหนึ่งครับไม่ใช่เป็นผู้รู้ไปหากับนักแสวงบุญคนนั้นนะครับคนที่ทำอิบาดัตเยอะๆไปถามว่าฉันต้องการที่จะเตาบัตตัวฉันพอมีหนทางไหมที่จะเตาบัตตัว นักแสวงบุญผู้นั้นบอกว่าไม่ ปฏิเสธการเตาบัตตัวของเขาไป หลังจากได้รับการปฏิเสธแบบนั้นแล้วเขาฆ่านักแสวงบุญคนนั้นอีก จนทำให้เขาได้เพิ่มยอดของเขาจาก99คนเป็น100คนครับ เขาได้เพิ่ม99คนที่เขาฆ่าเป็น100คน ต่อมานะครับ หลังจากที่เขาฆ่าคนที่100ไปเสร็จ เขาก็นึกที่จะเตาบัตตัวอยู่อีกครับอยู่เสมอครับ ไม่ได้ครับชีวิตนี้หากว่าทำผิดแล้วไม่เตาบัตตัวไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะไปไหนเขาไปหาผู้รู้คนหนึ่ง นะครับไปถามว่า ฉันได้ฆ่าคนไปแล้ว100คน ฉันพอจะมีหนทางไหมที่จะกลับคืนสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้รู้คนนั้นบอกว่ามี ใช่ครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านนั้นจะต้องย้ายที่ ที่ท่านอยู่ภูมิลำนั้นที่ท่านอยู่นี้ไปสู่อีกที่ที่หนึ่ง เมื่อ ได้รับ การ นะครับให้คำชี้แนะจากผู้รู้ท่านนี้นะครับ ผู้ที่เตาบัตตัวคนนี้นะครับเริ่มออกเดินทางเลยเพื่อไปแสวงหาการความพึงพอใจความพึงพระทัยของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับออกไปเลย เดินออกไป ปรากฏว่าเขาได้ตายระหว่างทางครับ เขาได้ตายระหว่างทางไม่ทันได้ทำอิบาดัตครับเขาตายแล้วจะว่ายังไงครับ อัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์มา2คน1มาลาอิกะฮ์รอห์มะห์2มาลาอิกะฮ์อาฎาบมาลาอิกะตุรอห์มะห์วะมาลาอิกะตุลอาฎาบ2คนนี้มาตัดสินครับว่าชายคนนี้จะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ ชายคนนี้จะไปไหนครับ ปรากฏว่ามาลาอิกะตุรเราะห์มะห์กับมาลาอิกะตุลอาซาบเนี่ย ก็พิพาทกันว่าจะเอายังไงดีกับชายคนนี้มาลาอิกะตอาซาบต้องการที่จะลงโทษชายคนนี้ครับโดยให้เหตุผลว่าเขายังไม่ได้ทำดีเลย มาลาอิกะตรอห์มะห์บอกไม่ได้ เขาเดินทางออกจากภูมิลำเนาของเขาเขาต้องการที่จะเตาบัตตัว เปลี่ยนแปลงตัวสมัย ตอนนี้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเขาจะต้องขึ้นสวรรค์เขาจะต้องรับการอภัยโทษแต่แน่นอนครับหาข้อลงตัวไม่ได้จนอัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะฮ์มาอีกคนหนึ่งในรูปของมนุษย์ เพื่อมาตัดสิน มาลาอิกะฮ์คนที่ลงมาตัดสินนะครับในรูปของมนุษย์ก็เสนอว่า เอาอย่างนี้นับระยะทางถ้ามันใกล้ ระยะทางที่เขาจะไปสู่ที่ไหน มันใกล้กว่า เขานะครับ จะได้รับอภัยโทษ ถ้าระยะทางนะครับที่เขาจะไปถึงที่หมาย มันมากกว่ามันใกล้มันเหลือน้อยกว่าเขาจะได้รับการอภัยโทษแต่ถ้าหากระยะทางที่เขาออกจากบ้านเขามานะครับ มันน้อย เขาก็จะต้องถูกอาญาบนะครับเขาจะต้องถูกลงโทษปรากฏว่าชายคนนี้นะครับ ใกล้กับดินแดนที่เขาจะไป อภัย ไปเตาบัตตัวเพียงแค่คืบเดียวครับอกของเขาเกินไปแค่นิดเดียวนี่ในริวายะห์นั้นบอกว่าอกของเขาเกินไปแค่นิดเดียว ด้วยกับการเกินไปแค่เนี้ยเขาได้รับ การอภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุบฮานัลลอฮ์นะครับ ไม่ทันได้ทำความดีแต่เขานั้น ตั้งใจที่จะทำความดีนะเขาสิ้นชีวิตก่อนที่เขาจะได้รับ การอภัยโทษนะครับอัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเขา พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความดีผู้ที่มะซูมผู้ที่ไม่มีบาปเลยอัลลอฮ์รับประกันครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบาปอันใดเลย แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นบุคคลที่อภัยโทษมากที่สุด ในริวายะห์หนึ่งที่เป็นริวายะห์ที่ซอฮีห์นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่ง100 ครั้งครับ ซุบฮานัลลอฮ์วันหนึ่ง100 ครั้งนะครับ นับภาษาอะไรกับพวกเราครับ ที่ชีวิตพวกเรานั้นสารวนอยู่กับการทำบาป ตื่นเช้ามาเราก็ หนีไม่พ้นที่จะต้องทำบาป แต่มนุษย์นะครับหลังจากทำความไม่ดีแล้วนะครับ ทำความผิดแล้ว ผิดที่ดีคือการ อภัยผิดที่ดีคือการกลับตัวสำนึกต่อการทำผิดนะครับ พี่น้องที่รักยิ่งครับ หากว่าเรายัง นึกไม่ออกนะครับว่า ความเราะห์มัตความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ เราลองนึกหรือมโนภาพหรือจินตนาการดู นะครับว่าประตูของการ อภัยโทษเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหนและเมื่อเรารู้ แบบนั้นแล้วนะครับ มันสมควรอย่างยิ่งนะครับที่เรานั้น จะกลับคืนสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หันมาปฏิบัติคุณงามความดีไม่มีอันไหนสายครับตราบที่ ดวงอาทิตย์จะไม่ขึ้นทางทิศตะวันตก นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคุยในวงสนทนาอยู่ ปรากฏว่าคุยไปคุยมานบีก็ คุยถึงเรื่องประตูประตูหนึ่งที่มันถูกสร้าง ในทิศของชามทิศตะวันตก ของมะดีนะห์ ก็คือชามครับ ไปทางทิศชามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประตูนี้เนี่ยความกว้างของมันเท่ากับ การเดินทาง40ปีหรือ70ปี มันกว้างครับมันกว้างมากมันมายิ่งใหญ่มหาศาลมากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านี่คือประตูแห่งการเตาบัต อัลลอฮ์ จะไม่ปิดมัน นอกจากวัน ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก นะครับประตูนี้อัลลอฮ์สร้างมาตั้งแต่วันที่อัลลอฮ์สร้างฟ้าและแผ่นดินชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหลาย นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ว่า ตอนนี้ หากว่าเราไม่กล้าที่จะเริ่มเตาบัตตัวไม่กล้าที่จะ หันกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวนกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เพราะไม่มีอะไรสายครับหากว่าวิญญาณยังไม่ออกจากร่าง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah.